สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวี ในวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับลางสังหรณ์ที่บ่งบอกเรื่องราวเหตุการณ์ร้ายที่กำลังจะมาเยือน กับความเชื่อต่างๆที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ลางร้ายบอกเหตุจะเป็นยังไงกันบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ หลายคนคงจะเคยเจอเรื่องราวประหลาดใจที่ไม่เคยเจอมาก่อน ก็จะเรียกกันว่าลางบอกเหตุ วันนี้เรามาดูเรื่องราวลางบอกเหตุที่เป็นเหตุร้ายกันนะครับ มาเริ่มกันที่ลางที่หนึ่งจิ้งจกร้องทัก ถ้าจิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะการเดินทางไกลอาจจะไม่ปลอดภัย โดยถ้าได้ยินเสียงจิ้งจกอยู่ทางด้านหลัง หรือตรงกับศีรษะให้เลื่อนการเดินทางออกไปก่อน ใครเคยเจอจิ้งจกร้องทักก่อนออกจากบ้านลองสังเกตดีๆนะครับ ลางบอกเหตุ ตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน คนโบราณเชื่อว่าตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายเข้ามาอาศัยอยู่ เป็นวิญญาณที่คอยคุ้มครองลูกหลานให้พ้นจากอันตรายต่างๆ แต่ตามปกติธรรมชาติของตุ๊กแกแล้ว ตุ๊กแกจะร้องในตอนกลางคืน แต่หากวันใดที่คุณได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องในตอนกลางวัน ให้ถือว่าเป็นลางบอกเหตุร้าย นกแสกเกาะหลังคาบ้าน ถ้านกแสกเกาะหลังคาบ้านจะเกิดลางร้าย เพราะนกแสกถือว่าเป็นนกอัปมงคล เนื่องจากในธรรมชาติ นกแสกจะไม่มาอยู่อาศัยปะปนกับคน จึงเป็นที่มาว่าหากนกแสกมาเกาะบ้านเรือนใครบ้านนั้นโชคร้ายกำลังจะมาเยือน นกถ่ายรดบนศีรษะ ถือว่าเป็นโชคร้ายหากกำลังจะออกเดินทาง แล้วนกมาถ่ายรดบนศีรษะให้หยุดการเดินทางทันที หรือให้เลื่อนออกไป เพราะเชื่อว่าเป็นลางร้ายอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทาง จึงควรหยุดเดินทางในทันที ได้ยินเสียงคนร้องทักในตอนกลางคืน โบราณเชื่อกันว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณจะมาหลอกหลอนเพื่อเชิญวิญญาณเข้าบ้าน เพราะฉะนั้นใครได้ยินเสียงคนร้องทักในตอนกลางคืนห้ามขานรับเป็นอันขาด สัตว์ป่าเข้าบ้าน เชื่อกันว่าเป็นอัปมงคลให้จุดธูปเทียนดอกไม้เชิญออกจากบ้านพร้อมกับขอพรให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นภายในบ้าน หวีหักคาผม หากกำลังหวีผมแล้วเกิดหวีหักคาผม โบราณเชื่อกันว่าให้นำหวีนั้นไปทิ้งทันที เพราะหากเก็บไว้จะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น คุณผู้ชมท่านใดที่เคยหวีหักคาผม ก็ลองสำรวจดูว่าท่านได้นำหวีนั้นไปทิ้งแล้วหรือยัง ได้กลิ่นธูปลอยมาในตอนกลางคืน เชื่อกันว่ามีดวงวิญญาณของคนสนิทหรือญาติที่เสียชีวิตไปแล้วกำลังจะมาหา ลองสังเกตดีๆ เมื่อมีกลิ่นธูปลอยมาว่าข้างๆท่านมีใครอยู่ด้วยหรือเปล่า นกที่เลี้ยงไว้ร้องตอนกลางคืน โบราณเชื่อว่าจะมีเรื่องทะเลาะเกิดขึ้นภายในครอบครัว หรือเกิดเรื่องไม่ดีภายในบ้าน จะต้องระมัดระวัง อย่าให้นกร้องตอนกลางคืนโดยเด็ดขาด นี่ก็คือเรื่องราวความเชื่อที่เป็นอัปมงคล หรือจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สิน เปรียบเสมือนสิ่งที่คอยมาเตือนให้เราระมัดระวังมากยิ่งขึ้น พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ